มาแล้ว
อุ้ย
3 2 1อีฮูฮูโอ้โหตึงเปี้ยตึงเปี้ย สวัสดีครับแซ่บในซอยโคราชมาแล้วครับผมตกปลากดโคตรมัน EP 44ครับ ตกปลากด คลิปนี้ครับจะเป็นตกปลากดกลางคืนครับจะเริ่มตกตั้งแต่ตอนนี้ครับ5 โมงเย็นนะครับเพราะคลิปนี้เป็นคลิปต่อเนื่องผมมาถ่ายทำตกปลากดโคตรมัน EP 43ถ่ายทำเสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับผม ได้ปลากด5ตัวได้ไซส์สวยๆด้วยครับก็ท่านผู้ชมที่ยังไม่ดู EP 43นะย้อนกลับไปดูได้ครับสำหรับคลิปนี้ครับตกปลากดโคตรมัน EP 14ครับจะตกตั้งแต่เย็นนะครับถึงเช้าพรุ่งนี้ครับแต่กลางคืนจะตกแค่ประมาณเที่ยงคืนนะแล้วผมก็จะนอนตื่นมาตกอีกทีประมาณตี 4เพราะว่าเดี๋ยวขับรถกลับโคราชไม่ไหวนะฮะวันนี้เดินทางมาทำคลิปที่ต่างจังหวัดนะฮะระยะทาง160กว่าโลนะครับผม ก็ อุปกรณ์ที่ใช้ยังคงเป็นนี่ครับ สายเอ็น30 ปอนด์จากบาลานซ์นะสายช็อคหน้า15 ปอนด์จากบาลานซ์ครับตะกั่ว20 กรัมครับลูกปัดลูกหมุนครับเบ็ดใช้เบอร์16นะครับผม แล้วก็ยังคงใช้ กระป๋องซิ่งเหมือนเดิมครับนี่ป๋องซิ่งป๋องซิ่งแต่อุปกรณ์สายเบ็ดก็ชุดเดียวกับเบ็ดคันนะครับผม เหยื่อยังคงใช้ม้ามแซบครับทำเองนะ ก็มาติดตามครับว่าตกปลากดโคตรมัน EP 44 นี้จะโคตรมันสมชื่อหรือเปล่าฮะตามชมครับท่านผู้ชมอย่าลืมให้กำลังใจกันด้วยนะครับผม เชียร์ให้ผมได้ ตัวใหญ่ๆนะ1บวก2บวกนะ ได้ มากน้อยไม่เป็นไรครับเพราะนี่คือกิจกรรมครับ ท่องเที่ยวตกปลานะกิจกรรมวันหยุดนะครับผมถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะจะได้เดินทางมาทำคลิปตกปลากดให้ท่านชมอยู่บ่อยๆนะครับผมตามชมครับ มีเรือมามีเรือมา
ครับสวัสดีครับ เจอของใหญ่ยังครับพี่
ยังครับ มีแต่ตอครับนี่มันใหญ่
เจอต่อ
โดนยังรอบเย็น
รอบเด่นยังเลยพี่ อึบนี่ว้ายทำไมเรือลำนี้เหม็นจังอ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
หมามแซบ
อุ้ย เหม็นอะไรอย่างนี้
เอาผู้โดยสารมาส่งเหรอ
ใช่ผู้ชายมาส่ง FC พี่นี่เนี่ย
น้องหยำ รับผู้โดยสารมาส่งนะน้องสันน้องสันจะมาเป็น ในท้ายนะอย่าอยู่หลังเรือผมครับดูดิ จะหมานไหมเป็นไงครับน้าต่าง
รู้แล้วครับว่าปลากดหน้าตาเป็นยังไงอ่ะ หลุดไปหลายตัวเลยอ่ะ
คาใจอยู่นะ
ใช่ครับ
คาใจ
โอเค
โดนของใหญ่เอาไม่ขึ้นนะ
หลุดไปเยอะ
อุ้ยคันหักด้วยแม่งแบบ หักเลย
ไปเอาข้าวต้ม
เป็นอะไรครับคันหัก
ไก่ต้ม
เจอปลาครับไม่ได้ตอครับปลา
น้ำ
ปลาเหรอ
ต้มให้พี่เขาหน่อย
โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุย รอบกลางคืนกันนะครับแล้วก็มาดูผลงานตอนเช้าว่าลำเหลืองกับลำขาวนะใครจะได้ใหญ่กว่ากันนะ
น้ำจิ้ม
ไม่เงาแล้วครับผมครับมีน้องสันมาอยู่ด้วยแล้วนี่นะ ไอ้ได้ตัวนะได้โชว์ท่านผู้ชมไม่ได้นะเอาใหญ่ๆนะ1บวกนะเกทับเทียมคันเกทับลำเหลืองนู่นด้วยนะ
ได้เลย
เราได้ตัวใหญ่ส่งเสียงดังๆเลยนะเกทับลำเหลืองเลย
มีคนเสมอแล้วเสมอแล้ว
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ เข้าหมายแล้วครับนี่ครับ สภาพหมายเป็นอย่างนี้นะครับ ผักตบชวานะริมตลิ่งครับ พร้อมยังน้องสัน
พร้อมลุยครับ
พร้อมลุยนะ ให้เต็มที่เลยนะ ได้ปลาอย่าลืมเสียงดังๆนะ <laughs> ข่มลำเหลืองให้ได้ <laughs> เดี๋ยว เข้าหมายแล้วก็ลุยเลยครับท่านผู้ชม เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ ให้ผมเกทับลำนู้นให้ได้นะทั้งขนาดแล้วก็ปริมาณนะตอนเช้า
มีตัวช่วยแล้วผมมาช่วยพี่แล้ว
<laughs> เฮ้ย ให้น้องสันมาช่วย <laughs> งั้น ตกคนเดียวสู้เขาสองคนไม่ได้ <laughs> ครับหมามแซ่บ ข้างหลังมีเอ้ย
มีตัวพี่
นะ
มีตัวอยู่มีตัวอยู่
มีตัวแน่นอนแต่ไม่รู้ปลาอะไรใช่ไหม <laughs> ตัวปลากดนะไม่เอาปลากระมังนะ <laughs> น้ำแซ่บน้ำแซ่บดูดิมันแซ่บวะเนี่ย หยอดหัวเรือซ้ายขวาเลยนะ <laughs> ต้องลง หลายๆเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายนะ <laughs> เดี๋ยวเสียเปรียบเขา เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวเวลาอาหารค่ำแล้วรีบมากิน ข้างหลังโดนข้างหลังโดน มาแล้วครับ น้องสันโดนแล้วครับโอ้โหปลาตัวแรก ปลาตัวแรก มาแล้วโอ้ย
โอ้ย เฮ้ยโดน
มาแล้ว นี่โอ้โห
โอ้
น้องสันโดนแล้ว อันนี้ก็มัน
ถึงว่ามันไม่ค่อยกินพุงมันอิ่มแล้วป่องเลย
นี่ครับ สวยงามเลย นับหนึ่งเลยโอ้โห
นับหนึ่งก่อนนับหนึ่งก่อน
ตอนนี้4 ทุ่มเลยตัวแรกเพิ่งมาตาย นี่มาช้าดีกว่าไม่มาเนาะ
โอเคเดี๋ยว
มาช้าดีกว่ามา
ตัวแรกมาแล้วตัวสองต้องมาเลย
นี่นับหนึ่งนี่ก็ต้องนับสองใช่ไหมโธ
ใช่ครับผ่
เสียงเริ่มดังเลยเนี่ยเอามาโอเค
ม
สวยงามสวยงาม มาแล้ว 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 โอ้ ลากไปไกลด้วยวะ มาแล้วโอ้โห ใสสวยมาเลยครับ ผู้ชม โอ้ย รอดแล้ว หลังจะไปงมมานาน หาตัวไม่เจอ ทอฟฟี่รอบค่ำแน่นอน รอชมพร้อมกันนะโอ้ยเดี๋ยวไฟบังหน้า พร้อมยังครับท่านผู้ชม <laughs> ผมไม่แห้วเลยนะ3 2 1อีหู
โอ้โห
ไงครับดูตัว โอ้เป็นโลเลยครับ <laughs> ตัวปลดล็อกแก้วนะนี่ รอบค่ำนะโอ้โห ไม่ไหลครับ
โอ้ ป่องเลย
ไม่เยอะไม่เป็นไรขอใหญ่ๆนี่พอครับโอ้โหนี่ สวยเลย เดี๋ยวปลดก่อนปลดก่อน
กดได้ไหมขอครีมเนี่ย
นี่ครับท่านผู้ชมดูตัวดิ ไงน้องสัน
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เจ๋วไหมสันเนี่ย
แจ๋วแจ๋วเลย
<laughs> ใส่ดีที่น้องต้องการใช่ไหม
อืม
นี่น้องสันจั่วไปก่อนตอนหัวค่ำนะ อันนี้ <laughs> ตื่นนอนมา ตี 4นะครับ มาหย่อน ไม่ถึง5 นาทีเลยเล่นเลยครับนี่ นี่ครับโอ้โหใส ดูตัวไงนะโอ้ ยอดเลยหายง่วงเลยเจอไซส์อย่างงี้โอ้โห
<laughs>
ตึงเปี้ยตึงเปี้ย
แต่มันต้องมีขึ้นมาอีกพี่
นะต้องมีไหม
ต้องมีต้องมี
ต้องได้นะ ค่ำคืนนี้สองคนมาได้สองตัว
<laughs>
สยาม น้องสยามพาไปไหนก็ไม่รู้หาตัวไม่เจอนี่ไงครับ นับสองครับนับสองสุดยอด มาช็อตไม่ถึง2 นาทีเลยแม่งใส่เลย ถ้าตัวเล็กนะวิ่งแม่งยังจรวด ตัวใหญ่น้อยตัวจริงที่จะแบบดึงแรงๆ ถ้าแต่จังหวะการปล่อยเลยแม่งจังหวะ ที่เราปล่อยแม่งช่วงนั้นคนแม่งดูอยู่
เฮ้ย
ขันตกน้ำเลย
ตกเลย
โอ้โห
โอ้ยจมไปเลย
อ้าวไม่ได้เปิดเบรกเหรอ
ผมว่าผมเอามือวางไว้นะดึงบ้อมหายไปเลย
โอ้ คันเบ็ดตีเกี่ยวดิ ลึกไหมเนี่ยลองอย่างดูได้ลึกไหม โอ้แม่ง
ตกแล้วนะ
ของใหญ่ป่ะวะเนี่ยลองอย่างนี่ลึกไหม แม่งมีตัวไง
โอ้ย
ท่านผู้ชม น้องสัน โดนปลาดึงขันตกน้ำไปแล้วครับ
จอมหายไปเลย
ปั๊มไปพวดเดียวลงไปเลยครับไม่มีเวลาได้ ตั้งตัวคว้าคันเลย ทำอะไรไม่ได้นี่ไงสาเหตุหนึ่งที่ผมไม่ตกคันกลางคืนนะว่ามันตัวละเผลอ มันจะดึงคันตกน้ำนะ
แล้วเราเผลอจริงๆพี่ กำลังหันมาคุยกับพี่แป๊บเดียว
นั่งเฝ้าอยู่ตั้งนานนะ
บอม
มันไม่กิน
มันไม่กินไง
นั่งคุยกันเผลอแป๊บเดียวดึงคันตกน้ำตุ้มเลยเรียบร้อยไปแล้วตรงนี้น้ำลึกไหม กี่เมตร
ก็เมตรกว่า2 เมตรได้พี่
เดี๋ยวเช้าให้สยาม Channel มางมไหม สว่างแล้วครับท่านผู้ชม สาหัสสากันแล้วครับคลิปนี้ ผมกับน้องนะ รอดแห้ววุดวิดครับคนละตัวนะ น้องรอดไปรอบหัวค่ำนะไซส์ประมาณ 4-5 ขีดนะครับ ผมมาได้ รอบก่อนสว่างนะครับ แต่ประมาณโลได้ครับ รอดูไปเลย คลิปนี้ครับ นี่ครับการตกปลานะ เอาแน่นอนอะไรไม่ได้จริงวันไหนง่ายนะ เหมือนโคตรง่ายนะหย่อนวันไหนมันก็กิน วันไหนมันยากขึ้นมานะ ย่อน ไม่รู้กี่สิบหมายย่อนเงียบย่อนเงียบครับมัน ไม่มีอาการเลยแม้ขนาดปลาเล็กยังไม่มีเข้ามาต่อเลยครับท่านผู้ชมคลิปนี้ โอ้โหเหนื่อยครับตอนนี้6 โมงเช้าแล้วครับ เดี๋ยวจะขอตกช่วงเช้าอีกสัก ประมาณสัก8 โมงนะเดี๋ยวสัก2 ชั่วโมง เผื่อจะ มีรางวัลปลอบใจแล้วเราเนาะน้องสัน
นะ
<laughs> น้องอยู่ข้างหลัง
คนละตัวสองตัวนะ
นี่ <laughs> เฮ้ยได้คนละตัวสองตัวนะ เรายังมีความหวังอยู่ใช่ไหม
เรายังมีความหวังอยู่พี่
นี่ตราบใดที่เรายังไม่ขึ้นจากน้ำนะ
ถูกต้องครับ
เราต้องมีความหวังเนี่ย
มันมีตัวยังไงมันต้องเอา
เซียนไม่เซียนนะไกลๆก็ต้องมานะในเมื่อเซียนมาแล้วก็ต้องมีความหวังนะ <laughs> ว่าจะเอาตัวใหญ่ๆมาโชว์ท่านผู้ชมอีกนะช่วงสว่างสว่างถ่ายเคลียร์อย่างเงี้ยครับ นะครับติดตามชมและให้กำลังใจพวกผมด้วยนะอีก2 ชั่วโมงดูดิ <laughs> ผม2 คน จะมีป่าขึ้นมาโชยป่ะครับ อย่ามาลีลากูอีกไม่ได้แล้วนะ เวลามีน้อยเลย เวลาไม่ได้เลยนะ ต้องจั่วอย่างเดียวแล้วนะเวลาที่เหลือนะ กรุณาอย่าลีลานะ เดี๋ยว8 โมงพี่กลับบ้านไม่ได้กิน ชีวิตยังมีความหวังนะ หวังว่ามี1 บวก 2 บวกอยู่ก่อน8 โมงเลยนะ เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยวพี่กลับจะมานั่งเสียใจไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ใช่ถูกที่แล้ว อืม พอดีเลย
โดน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 ข้างหลังโดนข้างหลังโดน
โดนแล้วโดนแล้วโอ้โหโดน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 โอ้โห
โอ้โห ยังสั่นเอาให้ได้ด้วย นี่บอกแล้วหมายนี้พี่เคยโดนโอ้ยไซใหญ่ ใหญ่ไหม ใหญ่ไหม
โอ้ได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 ้
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ติดหมุนเลย
ใหญ่ครับใหญ่ครับ โอ้ใหญ่ อุ้ยหนึ่งสองสามเอ้ย
มันต้องโดน
โชว์หน่อยโอ้โหนี่ครับท่านผู้ชมดูตัว <laughs> ตัวมันเริ่มเลยครับ
มันต้องโดนจนได้พี่
นี่อันนี้ถือว่าเป็นรางวัลปลอบใจคันตกน้ำนะ
<laughs>
<laughs> ดูตัวโอ้โหไซส์โลแล้วตัวนี้โอ้โห
สวยเลยอ่ะ
โอ้โหไซส์สวยครับท่านผู้ชม ยามเช้าเลยตอนนี้เวลา 7 โมงเช้านะบอกแล้วมีเวลาอีก2
ยัง
ชั่วโมง
มีเวลาเหลือพี่ยังมีเหลือพี่
เหลืออีกชั่วโมงนะ โอ้ยสุดยอดสุดยอดที่ไซส์เงี้ยพอไซส์เงี้ยพอนะไม่เน้นเยอะแล้วเน้นใหญ่อย่างเดียวนะเวลาเหลือน้อยนะโอ้ดู สุดยอดเลยครับโอเค
วันตับ
ไม่สวย ตัวเปล่า ตัวเปล่า มันลึกใช้ได้ เร็ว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  กลับบ้านแล้วนะเร็วๆง่วงแล้วตาจะปิดแล้ว
<laughs>
นี่ไงมาอุ้ยตึงด้วยครับตึงตึงท่านผู้ชมไม่ ย้ำ อู้หนักตึงเลย ใหญ่ใหญ่ครับอย่าหลุดตัว โอ้โห มันติดต่อนึกว่ามันใหญ่
อ๋อ
แม่
พันสวะ
ใสสวยอยู่ ไซส์สวยอยู่ไซส์สวยอยู่ ไซส์สวยอยู่ดิโอ้โห
อ่า <laughs>
มาแล้วดิ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะ <laughs> เสียงดังได้แล้วนี่ บอกว่าอยู่ให้รีบมากินนะไม่ไปกินจะกลับบ้านเลยนะ นี่เวลาแค่8 โมงแล้วครับ สวยงามตอนนี้ก็ประมาณครึ่งโลเห็นจะได้นะครับโอเค ยอดครับลำนี้4 แต้มนะคนละ2 แต้ม นี่โอ้โหแรกหนักตุ้งเชี่ยนโคตรใหญ่ที่ไหนได้แม่งพัน
แต่ว่ามันมีสวะ พันสวะอยู่
นี่กะว่าโอ้โหแม่งบึ้มบึ้มแน่เลยแม่งหนักตึ้งเลย แม่งที่ไหนได้คุณหลอกดาว
เอาพาวิ่งเลยนะปื๊ดเลยอ่ะ
เคยูเคยู ก็โอเคอยู่นะ พอได้คลิปพอได้คลิป ใส่สวยๆเลยตอนนี้นะครึ่งโลได้ครับ ยอด เดี๋ยวท่านผู้ชมดูไม่สะใจนะ ขอจ่วยสักตัวสองตัวนะ
ก่อนกลับก่อนกลับ
เก็บไป
ถ้ามีตัวปุ๊บเอาเลยเนาะ
นะ
ถ้าเจอตัวปุ๊บเอาเลย
ใช่ มันไม่ลำไรเด้ปลากดไม่มีตัว เป็นปลาตะกะ ไปทำ ปลากดเนาะ ไม่มีกระดูกไก่อยู่นี่ กระเพาะมันอะ2 ชิ้น
อืม
กระดูกปีก เดี๋ยวพ่อมึงอยู่ เอาพ่อมาเนี่ย เอาปูมาดีกว่า
มาโดนอีกแล้ว
หุ้ยโดน ท้ายโดนครับท้ายโดน ฮะติดเหรอติดอะไรวะ ปลายังอยู่ล้างเยอะ อยู่ปะปลาอยู่ไหม สาวไปเลยสาวไปเลย ติดอะไรวะ ติดอะไรครับ ล้างเยอะในรุ่น โอ้ตึงเปี้ยเลยหนักไหมเมื่อกี้เหมือนจะหนักเลย ปลาอยู่ปะเดี๋ยวไปล้างเยอะ ติดไปแล้วครับไม่รู้ปลาอยู่หรือเปล่า สาวได้สาวสายเอามือล้วงลงไปเลย ลึกไหมเนี่ย
ขึ้นมา เฮ้ยอยู่
ปลาอยู่ออกยัง ออกไหม ระวังหลุดระวังหลุด ติดสายมองเปล่า
ใช่นะจะติดสายอยู่ด้านล่างนะปลาไม่อยู่
เดี๋ยวนะ อย่าไปล้างเยอะเดี๋ยวหลุด ติดครับไม่รู้มันเอาไปพันอะไร ปลาอยู่เนี่ยลุ้น
ใหญ่ด้วย ใหญ่
ถือเดียวพี่
นะครับ
นี่
โอ้ยติดคายเหรอ ตัดเลยนะพี่
มันเอาไปพันซากมองฮะ เอาไปพันซากมอง จะหาว่าผมไม่ปลดมองกันนะครับเบ็ดเนี่ยครับ เบ็ดนี่ครับเห็นไหมครับเข้ามุมปากเนี่ย เบ็ดนี่นะครับ เกี่ยวปากนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าปลดมองก็อีกเดี๋ยวเพิ่ง <laughs> โลกสวยนะ
สายมุด
เอาปลดเองเจ้าของปลา เอามุมปากเหนียวด้วย
เข้ามุมปากติดแน่นปึ๊บเลย
ร้อยดูไซส์ดูไซส์นี่ <laughs> ไซส์สวยๆเลย
คนตึบ
อัน6-7 ขีดนะ6-7 ขีดเลยตัวนี้
ได้อยู่ได้อยู่ครับ
นี่ สวยเลย3 แต้มเลย3 แต้มเลย
ได้อยู่ได้อยู่
งั้นอดแดกนะไม่รู้เลยเกือบไปแล้ว
เกือบไปแล้ว
เกือบอดเกือบอดโอเค ตอนนี้ก็เวลา8 โมงแล้ว เป็นไง
ได้อยู่ครับ
น้องสัน <laughs> เรารอดกันอย่างบุญวิดนะวันนี้
พอ
เล่นเอาหน้ามืดกันเลยผมกับน้องครับโอ้โห ครึ่งคืนแรกนะ ได้ตัวเดียวนะน้องสันได้ตัวเดียว
ผมได้มาตัวหนึ่ง
แล้วก็ดีนะแบบตอนหลังตี 4มาได้กันอีก4ตัวนะฮะ ก็น้องสันได้3ตัวผมได้2ตัว พอได้มันครับพอได้คลิปงั้นนึกว่าจะไม่ได้คลิปไปแล้วตกปลากดโคตรมัน EP 44นะครับเนี่ย เราไปโชว์ปลากันหน่อยดิ
อ่า
นี่โชว์ปลากันหน่อย นี่ นี่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะของน้องสันนะตัวใหญ่กับผมนะแต่ว่าน้องสันเขาอยู่หลังกล้องนี่ แล้วนี่อีกตัวหนึ่ง
ได้อยู่พอได้อยู่สนุกสนุกอยู่
นี่เดี๋ยว นี่ ไอ้ครับ
ทั้งใหญ่ทั้งเล็กปะปนกันไป
ใส่สวยๆเลยนะสวยๆทั้งนั้นครับที่นี่ ก็ คลิปนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งคลิปครับ <laughs> ที่สาหัสสากรรจ์แล้วโอ้โห ร้อนด้วยยุงด้วยและที่สำคัญนะหาตัวปลาโคตรยากเลย โอ้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าพอได้ตัว ได้เห็นจังหวะเยอะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมได้ลุ้นตามไปด้วยมันๆครับก็ขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามรับชมช่องแซ่บในซอยโคราชครับถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามไปด้วยนะครับผมเพื่อจะได้มีแรงใจในการไปทำคลิปต่อๆไปในโอกาสหน้าครับผมคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับผม
ระหว่างที่เคลียร์ของนะเมื่อกี้ปิดคลิปไปแล้ว กระป๋องยังไม่ได้เอาขึ้น กระป๋องลั่นครับโอ้โห
ของแถมของแถมพี่วันนี้
แถมโอ้โหโซฟี่ดูอ่ะ ของแถมตัวเบลอเลยดิ
โอ้โห
ดู โอ้โห
ยอด ของแถมของแถม
ดู โอเคโอ้โหติดมุมปากนิดเดียวเองดู
โอ้โหหน่อยเดียวเอง
มาเฉยอ่ะ
มือลงไปล้วงจับมันเลยเนี่ย
มาเฉยอ่ะโอ้โห
มันหลายทีแล้วนะ
ฮะตึ๊กตึ๊กตึ๊กหลายรอบแล้วเนาะ
หลายทีแล้วใช่
โอ้โหดูไซส์ ดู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 
เออยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
นี่เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ตกปลาเลยเห็นไหมนี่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  นี่เห็นยังหมามแซ่บหมามแซ่บนี่ดูต้องเอาไซส์อย่างนี้ นี่ต้องไซส์โลดิไซส์โลไงโอ้โห
โล1โล2
ยอดเลยครับโอ้ เยอะเยอะ ครับนี่ส่งท้ายคลิปปิดคลิปไปแล้วนะนี่ กำลังเก็บของเคลียร์ของเนี่ย กำลังล้างผ้าเช็ดมือเลยกระป๋องหมุนคว้างเลยครับไม่ สุดยอดจริงครับลากันไปคลิปนี้ครับสวัสดีครับลาจริงๆแล้ววันนี้
สวัสดีครับ
ยอด
เฉาเว้ย
โอเค โอ้ย นี่ครับนี่เล็กๆเอาจักรจี้มือ
ปักเที่ยงก่อนปัก
นี่ไง โอ้ย จนจะเก็บของเลย มาอย่างไง โอ้ยใหญ่ เมื่อกี้ของ ว่าใหญ่
ใหญ่สุดเลยนะ
ใหญ่สุด โอ้ โห อยู่เลยเนี่ย เราก็ต้องปลาเล็กมาตอดอาจจะเป็นปลาเล็กตอดอะไอ้นี่มันเพิ่งมา มันกึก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 เลย กำลังบิดไพ่มันเสร็จเลยเนี่ย
ไป
กำลังงี้เลย ปื๊ดหันไปแม่งหมุน เดี๋ยวแล้ว เวลากลับบ้านกันแล้วนะครับ ที่ปั่นใช่ไหม